สวัสดีทุกๆคน วันนี้ก็มีเซ็ตเกมเมอร์บอยเข้ามาใหม่นะ อยู่ในตู้ Diamond Royale เราก็จะมาสุ่มกันว่า เราจะหมดไปสักกี่เพชรกันเนาะ นี่ไงชุดมันแยกชิ้นส่วนได้นะ เสื้อ หมวก กางเกง แล้วก็รองเท้า นี่เลย ตามนี้เลย ดีนะที่มันแยกเซตได้ มันน่ารักมากๆเลย สีมันก็แบบว่าชมพูอะเนาะ ก็ผู้ชายอะเนาะ แต่ชมพู <laughs> มันก็จะแหววๆหน่อยนะ เราก็จะมาสุ่มกันที่สิบใบก่อนเนาะ จะได้หรือเปล่า ไม่มานะ อันนี้แบบกล่องมันไม่เป็นสีทองอะ มันไม่มา เดี๋ยวเราก็จะสุ่มอันต่อไปกันเลยดีกว่า ได้ไหม ไม่ได้เหมือนเคย <laughs> แต่ก็ยังได้ของดีๆอยู่นะ ยังแบบได้พวกแว่นอะไรอย่างเงี้ย ใช้สูตร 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 สิบใบจงมา ต้องมาแล้วล่ะ เออ ไม่มานะ <laughs> เออ อันนี้ไม่คุ้ม อันนี้ไม่คุ้ม เดี๋ยวจะลองกดแบบหนึ่งใบดูแล้วกันนะว่ามันจะได้หรือเปล่า เฮลไหม ไม่ได้ค่ะ โอเค สิบใบอีกที ต้องมานะอันเนี้ย ต้องมา เย้ เห็นไหมกล่องสีทอง สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย <laughs> ตกลง เราจะสวมใส่มันทันทีกันนะทุกคน เห็นปะว่าของที่มันได้มันจะเป็นกล่องสีทองให้เราเห็น อันนี้แหละ เราจะไปเปิดกล่องของมัน แล้วก็สวมใส่ทันที เราใช้ชุดเนี้ยลงมาเล่นเกมกัน วันนี้เราก็มากับ NB_jojoe นะ ก็จะไปลงเมืองเถื่อนกันเลย เมืองพีคนั่นเอง เพราะว่าอันนี้คือแบบว่าเดือด เดือด เดือดสุดของแบบนี้แล้วใช่ไหมโจโจ้ อ้าว ไม่ตอบ ฮัลโหล
ที่ไหนจะไปแห้งตลอดอะ
<laughs> ไปกันเลย คือประชากรนี่ก็จะมากองกันตรงนี้หมดเลยนะ สี่สิบเก้าคน เราก็จะลงบ้านรั่วกันนะ ไม่รู้ว่าโจโจ้จะลงหลังเดียวกับเราหรือเปล่า คนโอเค รู้ละ คนอยู่นี่กันหมดเลย เราก็จะคว้าปืนบนหลังคานี่ก่อนนะ เจอ เอ็ม โฟร์ เอ วัน โจมันเข้าบ้านแล้วโจ โจไปหลังบ้านแล้วโจ
น้องพี่พาย
<laughs>
ลองบ้านกลางยิง
โจ้มีคนวิ่งใกล้พี่ โจ้มันอยู่ข้างล่างกัน
มียาไหม
ลังหินลังลังลังกล้องลังกล้อง
ยาไม่พายนี่ยาของหนึ่ง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเหลือสองเหลือสองเหลือสองไม่มีเกราะไม่มีหมวก ใจเย็นนะใจเย็น กระสุนก็จะหมด เดี๋ยวบ้านกลางต้องโถมมาแน่เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเก็บตัวข้างล่างก่อนนะ ตัวข้างล่างนี่มันร้าย มีหลายตัวนะ มีหลายตัว ตัวข้างบนก็จะลงมาข้างล่างแล้ว มันเห็นสองตัวนะโจ้
วิ่งวิ่ง
เอ้าโจ้มันขึ้นมาเสียชีวิต
โถบ้านกลาง เฮ้ยบ้านข้างข้างข้างบ้านสามหลัง ข้างบ้านสามหลัง
ข้างบ้านสามหลัง
เนี่ยข้างๆก็มีขึ้นมาแล้ว
โจ้ไหวป้ากับโจ้อะ
ไปพี่ไป
เดี๋ยวบ้านแอลโจ้บ้านแอลบ้านแอลข้างล่าง เห็นไปอยู่บ้านมันก็มีเห็นไปอยู่
หมดพี่
เคสวยพี่สวย เขาไหลให้ด้วยอ่ะ คนเหลือยี่สิบสามคนแล้ว เราไปหาคนตรงไหนดีนะ ชุดนี้นี่ก็ไม่แพงมากนะทุกคนก็ไปสุ่มกันมาได้นะ ก็ขอให้ทุกคนดวงดีนะ สุ่มกันได้ไวๆใส่แล้วยิงแม่นขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มโนไปเองนะ ตรงไหนวะ บ้านแนวบ้านแนว ซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อย ไปเดบก็ได้ ไปเดบก็ได้ โอ้จะไปเดบหน่อย
บนพี่ จะตั้งกองไฟสักหน่อย จะตั้งไอสักหน่อยไม่มีไอ ไออยู่ข้างล่างตรงบ้านแนวพี่ตรงบ้านแนว
พี่ขึ้นมาช่วยพี่ทัน พี่ขึ้นช่วยโจทันไหม
ทันทัน
โอเค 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 โชคดี โชคดี ช่วยน้องชายเราทัน ใจเย็นนะ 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 ทำด้วยอะไรกระทะมัน
ไอ้รถนั่นก็ควรจริง
โอ้กระทะมันดีจริงๆเลยทุกคน แต่พี่ต้องไปเก็บกระสุนโจ้กระสุนพี่มีสองนัด เราจะไปเก็บทุกคนกันนะ เก็บกระสุนกันนะทุกคน ไม่มีกระสุนมีไอโจ้โห เอ อาร์ ไม่มีเลยว่ะ แม่งจนจัดประหลัดบอก ขณะประหลัดเรายังบอกว่าจนจัด เพื่อนไปไหนเนี่ย อ๋อ เพื่อนยังขับป้วนเปี้ยนอยู่นะทุกคน โอเค มีกระสุนหน่อยนึง ก็มาดิครับ พร้อมแล้วครับ ข้างบนข้างบนเจ้าข้างบน โอเค ก็มาดิครับ แล้วหนึ่ง เพื่อนมันยิงมาไกลๆเพื่อนมันยิงมาไกลๆไปเลย บอกเลยว่าโหดสัตว์ประหลัดบอกขนาดประหลัดเรายังบอกว่าโหด <gasps>
เจ็บเจ็บแล้วพี่บ้านแนว
หลังเสาหลังเสาเจ้าหลังเสาอีกตัวหนึ่ง หลังเสาเห็นปะ หลังเสาอะ มันต้องออกมา ออกมาไอไอหนุ่มไอหนุ่ม สวยพี่สวย
แตก
<laughs> NB โจโจ้ออมมือให้ NB พายปะเนี่ย ก็ทุกคนก็อย่าลืมติดตามช่องพี่โจโจ้ด้วยนะ ชื่อช่องว่า Jojoe gamer นะ J O J O E แล้วก็เกมเมอร์นะทุกคน ติดตามช่องพี่เขาด้วยนะ พี่เขาเล่นโหดมากเลย แล้วก็เป็นผู้ชายที่ cast เกมที่สุภาพที่สุดที่เคยเจอมา
อื ใช่หรือเปล่า
จริงๆจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้นะไม่ได้แบบอวยนะจริงๆจริงๆทุกคนแบบ เป็นผู้ชายที่ take care ผู้หญิงอะ
เอ๊ะ
จริงๆทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่เขานะ พี่เขาเล่นโหดจริงโหดจริงอะไรจริงใครอยากเรียนรู้ทักษะนี่ ไปได้เลยนะ ดู step พี่เขาเล่นได้เลย เขาเล่นแบบมีกลิ่นอะแบบเขาชั่วโมงบินเยอะทุกคน rank แดงนี่จะเจอแต่พวกซุ่มแล้วก็โหดๆนะทุกคนมีเจ็ดปิวมาด้วย
มาพี่พาย
ตรงไหน โอเคดาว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 
ล้มแล้วพี่ล้มแล้ว ป้อมพี่ ในป้อมในป้อมเจ็บหนักพี่ชาร์จเลยพี่พี่ชายชาร์จเลย
ฮะ
พี่พายชาร์จในป้อมเลยพี่ป้อมพี่ป้อมข้างล่าง
ไม่ใช่มันยิงหัวพี่นะ นี่เหรอบนนี้เหรอ บนนี้เหรอ
ใช่ครับผมยิงกันให้ เลยพี่
ข้างบนอ่ะ
พายเนี่ยใช่ใช่มันยังไม่ล้มใจเย็นนะพี่ผมยังทำได้
โอ๊ยโอ๊ยมันอยู่ตรงนี้นะโจ้ ไอ้โจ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 ้ เอ้ย พี่ตายว่ะไม่เป็นไรเหลือหนึ่งหนึ่งโอเคทุกคนก็สวยนะสวยนะสวยนะถือว่าโอเคอยู่โจโจ้ขึ้นมาช้าไม่เป็นไร แต่โจโจ้ยังไม่ตายนะทุกคนนี่แหละคือคนซับที่ดีของเรา แต่ว่าเป้าอ่ะมันล็อกคนที่ว่าเลือดน้อยสุดไงทุกคนมันเป็นอย่างนี้นะสังเกตได้เลยก็ทุกคนก็อย่าลืมติดตามช่องพี่โจ้นะพูดย้ำอีกทีนึง Jojoe gamer นะคะเดี๋ยวพี่พายเนี่ยจะมีลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะก็ไปกดติดตามกันได้นะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
โอเคตตอนนี้โจโจ้ก็ได้เห็นมันแล้วนะ
ว่าอยู่หลังน่าจะอยู่หลังหินนะ
เอ่อพี่โจโจ้บอกว่าอยู่หลังหินเราก็จะไปดูกันว่ามันอยู่หลังหินจริงหรือเปล่า จริงๆด้วยเออจริงๆด้วยโอ้ตาดีมากเลย หุยหุยทำอะไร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  โจโจ้แตกแน่นอนอืมดูแล โอ้โหดูสเต็ปกระโดดยิงของเขานะทุกคน เย้ ก็ให้หนึ่งมาแล้วนะทุกคน อย่าลืมนะติดตามช่องพี่โจโจ้ด้วยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ใต้คลิปนี้ไปก่อนนะทุกคนชุดนี้ก็อย่าไปอย่าลืมไปสุ่มกันนะทุกคน มันแบบเฟี้ยวฟ้าวมากบ๊ายบาย
บ๊ายบาย